ครับคลิปเมื่อกี้เพิ่งไป ร้าน B ทู S มาครับ ก็เลยจับมา อย่างละห้าซอง ไม่รู้อะเขาหยิบให้ด้วย เราไม่ได้เลือกเอง B ทู S เราอยู่คำเคาน์เตอร์นะ ก็เลยลองเอาชุดที่มันเคยเปิดนะครับ มีสกาเลตกับไอ้ปฐมบท ปฐมบทน่าจะหาลูเกียนะ ไอ้สกาเลตนี่มันน่าจะเป็นไอ้ตัวหน้าซองนี่แหละ ชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองดู ไม่รู้ได้อะไร เพราะว่ามั่วมั่วมาอย่างละห้า สี่ร้อยเก้าสิบบาท สองละสี่เก้านะครับ อ้าว แบบสอบถาม จริงๆ ถ้าซื้อในเซลซื้อออนไลน์น่าจะได้ ไอ้นี่ ได้ promo น่าจะดีกว่า ผมเดี๋ยวดูก่อน อาจจะซื้อสั่งออนไลน์สักเซต ลาสอ๋อ มันได้ตัวนี้ ตัวนี้ที่คนต้องหากันนี้นะ ไคเดน ซาโบเนีย โอ้โห ธรรมดาหมดเลย บ็อกทัส เบโตเบตัน เจริญแล้ว <laughs> สองแรกก็เอ็นล้วนเลย common ล้วน การ์ดสี่อ๋อมี uncommon คือไอ้ตัวนี้ uncommon บ็อกทัสก็น่าจะอัพมาจากตัวนี้แหละ ซาโบเนีย เป็น uncommon นึกถึงสมัยการ์ดยูกิ ตอนนั้นไป อยู่ญี่ปุ่นสามอาทิตย์ซื้อวันละห่อ เดินกลับบ้านได้กลับโรงแรมแล้วก็ แวะ ซื้อร้านหนังสือครับ จะมี <laughs> ร้านหนังสือก็ซื้อวันละซองวันละซอง กว่าจะกลับมาเมืองไทยนี่เป็นปึก นั่นสุดได้ใบแปดดาวมาอันเดียวมั้ง ซื้อเซตเดียวเซตไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆก็สนุกดี เอ้ย มันลาดอีกแล้วอ่ะ เหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้ใบพิเศษเลยเลย อะไรวะ มีนีฟ มุกุรู มุกุรุ อุมิตริโอไอ้มันมีตัวแบบนี้เลยล่ะ ตลก สมุดบันทึกเพื่อน โอ้โห เฮ้ย ดูแล้วลองห้าซองนี่ <laughs> หลังซื้อไอ้นี่ดีกว่า โอ้ย นึกว่าดวงจะดี เช็คดวงว่าจะมีได้ใบ ลองดูไม่แน่ อีกสามซองอาจจะได้ เอส อาร์ ก็ได้ ใครจะไปรู้ มีไหม เฮ้ย โอ้โห มึง จะดิบเถื่อนเลยขนาดนั้นไม่ได้ใบดีๆเลย เดเดนเนะ โบรอน โบรอนนี่เป็นสีเงินนี่หว่า โกโกส บัตเซล บีชคอร์ด โอ้โห สองซองสุดท้ายของสกาเลตเรา จะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวแก้แค้นด้วยการยกกล่อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว รอ เดือนหน้าแล้วกัน ตอนนี้ของเซเว่นเขาได้สแตมคืนไง เงินคืน ไอ้เชี่ยไม่ได้จริงเหรอวะ ผมไม่ได้การ์ดดีเลยอะเหลือเชื่อ อาซานัน หรือว่า อูมิดิกดิกด้า โอ้โห เซ็งเป็ด โอโอลิเนียว โคทอย การ์ดไฟ โฟรเซล เฮ้ย อะไรวะ ดวงจะซวยขนาดนั้นห้าห่อนี่ไม่ได้ R ไม่ได้อะไรเลยอะ ตลกมาก เอส อาร์ หรือว่าเขาเปิดได้ไปหมดแล้ว แล้วมันเอาห่วยๆมากองรวมกันวะ ก็เป็นไปได้ อ่า ได้ละ นี่นี่สีแปลกๆน่าจะมาสักใบนะ วารุวิว ฮิราฮินะ มุคุรุ สาม เควสพัตรา สุภัตรา อะไรเอ่ย อุ๊ย ได้ เอ อาร์ เว้ย ได้ เอ อาร์ เว้ย เฮ้ย สกาเลตฟาบเขาให้ อุ้ม หืม ดิกด้า โอ้โห แต่ได้ เอ อาร์ นะ เอ๊ะ ชุดนี้มันมี มันมี เอ อาร์ ด้วยเหรอ โอ้โห เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ได้ เอ อาร์ มาใบ แล้วได้ตัวนี้ด้วย ตัวหน้าตาแบบ <laughs> ไม่น่า work ดูก็รู้ว่า เฮ้ย แต่ก็ เอ อาร์ นะ เองดี ห้าซองได้ เอ อาร์ เอามาลุ้นต่อ ของปฐมบท จะได้อะไรนะครับ เฮ้ย ทำไมอันนี้มันมี แบบสอบถามหมดเลยวะ อ้าว พิกาชู โอ้ ได้วิบวับเลย พิกาชูเลย เซมิน คูซูโม ใบหลังเป็นอูกามอสนะครับ อันนี้น่าจะเป็น R แล้วมั้ง ลายอย่างนี้ การ์ด R ฟับ อาริอาโดส โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวจะงง อ่ะ แบ่ง แบ่ง ซีรีส์ไว้ก่อน ปฐมบทนี่ก็ยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวต้องหามาเปิดสักลัง สักบล็อก โอ้ไม่มีแหละโคลิง ลีเกล ยังกูส ลูกาละลูกาลูกัน มันพลังหมัด อิซุยวอเกิล สามซองมา อาจจะทีเด็ด โอ้ในวิบวับอีกใบ เอเลซาร์ อาซานัน นาโซโนสคุสะ อ้าวได้ฮักคุริว การ์ดอาอีกใบโอ้โหแลนลูคูลัส ใส่ได้มีแต่ อาร์ เฮ้ยมี เอ อาร์ มาใบ อุมิดิกดา ไม่มีฮะ เฮลิคิเทล วิกทินี่ อีวังโค พลังงานฟื้นคืน อิชิเฮนจิน ซองสุดท้ายอิชิเฮนชิน โอ้ได้ลูเกีย อ๋อมันเป็น ต้องลูเกียโอ้วิบวับโอ้วิบวับถ้าจะพิสดารซะด้วย ยูนิรัน อิโตมารุ เมลาวา โคโดราตัวนี้มันมีร่าง ดุอยู่ ร่างแปลง คัดอะไรคัดอะไรคัดอะไร สาม อาร์ ครับ อาร์ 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 อะไร อาร์ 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 อะไรวะเนี่ย เอาโฟกัสไม่ได้ เฮ้ย เลจิตดราโก้ ได้ สาม อาร์ มาใบ เอาวะ ก็ยังดี <laughs> ดีกว่าอันนู้นนะแต่อันนู้นได้ เอ อาร์ การอาร์ อันนี้ตัวนี้มันไม่ วี สตาร์ ไม่มีใครเล่นเนาะลีจิดาโก้ ได้ตัวง่อย ตามนี้